อ๋อ Good morning กัวลาลัมเปอร์ยามเช้าทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบนาทีเนาะ โอ้ อากาศสดใสขนาดเลย ว้าว ท้องฟ้าแจ่มใสดี ทุกคนด้านหน้าของโรงแรมพวกเขาตอนเช้าก็งามดีเด้อ Sweet Garden Residence เดซิโรงแรมพวกเขา
ไหนไหนย่างทางไหน
นี่นะให้เงินบ่
เออแม่นปะ
ปะ นี่มันโรงแรมพวกเขา มาสูงเลย ไปครับจะเดินทางต่อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่แปดโมงสิบเอ็ดนาทีนะทุกคน โอ้มื้อวานนี้ฝนเนาะแท้ว่ามื้อนี้ใครแด่ บ่มีฝนบรรยากาศดีเลยแหละ จะได้ไปเรียนสวนสนุก คักๆเลย นี่ เบิ่งตึกเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองค่ะเจ้านางงามงาม เฮ้ยมีรถเมล์สองชั้นนี่คือสิงคโปร์เลย ลาปิเคแอลวิคัก อยากขี่รอเบิ่งเมืองเว้ย โอ้ Hotel Citizen คือใหญ่แท้ นะ ฮะ
เดียวด้วย
เออวิวงามเนาะ เป็นห้องใหญ่ๆเลย
ไม่เข้าจ้ะ
เดี๋ยวค่อยขับเผยท่านนั้นนะทางก่อน
รู้สึกออกทางนี้จะได้
มานี่บูกิตบินตังนะ
เออคนละ
มันคนละห้องแฮม
โรงแรมเนาะ
แม่นบอก
เอออันนี้มันโรงแรมอันนั้นมันเรสซิเดนต์คอนโด
เออ
เดี๋ยวนี้มันโรงแรมเนี่ย
ว้าว งามดีขนาดเลย นะ hotel หนึ่งหกแปดสตอเว้ยอันนี้ก็เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตคอยลืมเห็น คอยบริย่างมาเนี่ย
มันฝันแล้วของใหญ่ใหญ่ว่ะ
เออคอยคิดว่าข้ามนะ
เอ๊ะมันมีทางมาลาย Google Map มันมั่วเขาแบบบอกไปยางโค้ง
ฮะ
ที่ที่เขาจะไปจราจรต้องยางครับตัวนี้ดี
ว่า
ยางนี่เราก็ไปเส้นนี้
อ๋อ
เส้นนี้เราก็ยางซื้อไปเลย
โอเค แล้วยังเข้ามาพี่
อ๋อมันต้องมีทางออกอีกทางหนึ่ง
บ้านหมดเลย
อันนี้เขากำลังยางโค้งอยู่เลยนะ
บ้านเมืองเขาจะงามมีต้นไม้ใหญ่อีกคุณนะ ต้นไม้ใหญ่อีกด้วย คือสิงคโปร์เลยเนาะ
ได้ดี
เออ สมพอเขาอยู่เขาอยู่ใกล้กันนะเขาจะเห็นงามขึ้นกันเลย
ออกเลย เอาไปเปิดแล้วคือไป คิว อาร์ code แล้วใครที่เข้าคือมันได้เปิดเนาะเอามันเอาเพื่อให้เลย ต้องไปสแกนอีกฝั่งนึงครับมันต้องคนนึงเข้าคนนึงออกแล้ว
คนอยู่นะ ว่าแมนเต้ วันนี้มันห่างวะ
น่าจะแน่
ไปที่รถเมล์แหละพอดีไปฮอด พอดีไปฮอดพุ่นพอดีฮอดมันเปิด
โบสถ์
นี่โหดงามแท้ ไปแวะถ่ายรูปกันได้ปะ
จะถ่ายกันไหน
ฮะ อ๋อตึกนี้โคตรงามเลย
เอาเพลงเป็นแสงไป
<laughs>
มันจะสร้างคอนโดใหม่เลยเนี่ย
เออ มันยังบ่ฮอดปานนี้หรอ
โอ้ยยังไม่ได้ฮอตเครื่อง นี่ restaurant เขาจะเขียนเลย restaurant
เออ แต่อานนท์ว้าวหันเดว่ามันเขียนแบบแปลกๆบนภาษาอังกฤษทั่วไปกัน นี่เป็นโรงแรม มีร้านอาหารทางลุ่มอีก นี่ไม่อย่างวะ Hotel Sunset หลายโรงแรมขนาด เต้งมวนลงไปลุมอ่ะเต้ง เต้ง มวนทั้งลูกอ่ะ แม้ขนาดบอลย่างนี่ยังมีอันโฮมให้
อยู่เลยเนาะ
ยังมีอันโฮมให้เลย
ฝนฟ้าที่ทำอยู่
เออ บ้านนี่ตึกเก่าแก่งามเลย
คนแต่นี้เก่า
ป้ายมีสถานีรถเมล์ด้วยทุกคน มันง่ายๆเลย เนี่ย แพลตฟอร์มไหนล่ะแบบนี้ มันมีเป็นแพลตฟอร์ม มันว้าวอ่ะ สถานีงาม มันว่าจากโมงหัน มันน้อยหันมาจากโมง
นี่หาแปดโมงเก้าชั่วโมงแล้วค่ะ
ที่รถไฟรถไฟเปิดไวเราไปลงสถานีสุดท้าย
มันไม่ใช่เราหรืองานว่าที่เรา
สถานีรถเมล์เขาเจ้าบอกง่ายๆเลย นะ เป็นทางลงเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มไป คักขนาดเลย ทุกคนเนื่องจากว่ารถเมล์มันจะออกเก้าโมงครึ่งคนเนาะ ไปไปเออเนาะ ตอนนี้เรากำลังรอขึ้น Grab เนาะทุกคน เราจะเอิ้น Grab ไปเอาราคาประมาณห้าร้อยบาทนี่แหละ ป้าสถานีรถเมล์เขาต้องนะครับเลย คุณนะมันมีรถเมล์จอดทางลุม ลุมเนี้ยจะเป็นบอนจอดรถเมล์ แล้วผู้ไหนจะไปแพลตฟอร์มอะไรก็ต้องมาขึ้นแถวเนี้ย
มันเป็นตัวนี้ว่ะอาวันนาสกายเวย์
เอาเลท
ถึง
เจนซิ่งเอาเลท
เมนอะไรทางนี้ว่ะ ระวังระวังยังไม่ชั่วโมงเนี่ย
สะพานลอย ทุกคนตอนนี้เราก็มารอ Grab อยู่อันนี้เนาะ รอทาง Grab อยู่แถว อันนี้ สถานีรถบัสก็จะมาคักๆเลย เฮ้ทุกคนตอนนี้พวกเราก็อยู่ใน Grab แล้วเนาะ เรากำลังจะเดินทางไปที่ Genting Highland Premium Outlet เพื่อไปขึ้น เคเบิลคาร์ไปที่สวนสนุกเนาะ หนทางไว้แต่ยานขนาดเลย เขาขี่ Grab เขาขี่ Grab ราคาประมาณ หกสิบสี่ริงกิตเนาะ หกสิบสี่ริงกิต ก็ถืออยู่ประมาณ
Stay to the left to Changkat Thambi Dala.
หกสิบสี่จุดแปดเก้า ประมาณแปดร้อยเออห้าร้อยบาท
four hundred meters.
เจ้าก็จะเป็นนางขอบลายยานมีมัน
In four hundred meters, stay to the Right to Jalan Tun Razak.
ทุกคนนี่เป็นทางด่วนของมาเลเซียได้นี่ Touch and Go อืม
Bila keluarga tu balik ke rumah dengan kerja, kepenatan dan sebagainya, dia balik rumah, dia tengok anak dia meraung dan sebagainya, dia buat apa, Ustaz? Ah, bagi handphone. Sebab itu jangan salahkan anak. Bila mereka buat
ทางด่วนก็งามดี
yang mungkin akan akan
แต่ว่าคนขับรถขับไวไว
agama. Nah, ini yang kita kena belajar.
ประเทศมาเลเซียยังมีป่าไม้หลายอยู่เด้อ ภูผาก็สิหลายเลย เฮ้ยทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เก้าโมงสิบสี่นาทีช่วงกลับมาฮอดแล้วเนาะ Genting Highland Premium Outlet ว่าราคา Grab โคตรแพงเลย เออบ่แม่นขับรถนะโคตรเป็นตาย้านเลย ขับรถเป็นตาย้านเอาแท้เอาว่า อันนี้บอลที่เราจะมาขึ้น เคเบิลคาร์นะทุกคนหรือกันว่ากระเซ้า อากาศเย็นขนาดเลย อากาศเย็นเย็น อ๋ออันนี้เป็นบอนจอดรถเมล์เนาะ หนทางนะโค้งแท้โค้งมาแต่แต่ดีแต่ว่าทางดีเนาะ แล้วก็โค้งขี่บอกไวๆเลยเป็นตาย้านขนาด
เย็นสบายดีนะ
เนาะป้าทุกคนอากาศเย็นขนาดเลย เอาเลทยังบ่เปิดไปเบิ่งอุ้ยไปเบิ่งวิวปะ
เลสรูมเลยนะ
วิวได้บางร้านก็เปิดแล้วเด้เอาเลท อุ้ยเอาเลทอยู่นี่อยู่เทิงภูงามเลยเนาะ งามกว่าตัวไต้หวันอีก
โอ้ยอยากให้บอกเลยขี่รถ
แต่หนทางมายานสุดๆเลย สไตล์เดียวกันหมดเลยเนาะ เอาเลทเนาะ เดสกายเซ็นทรัลขึ้นไปเทิง เดี๋ยวเขาว่าเบิ่งก่อน
อ่าวิว
อันนั้นเป็นวัดวะบ่แม่นติ อันนั้นเป็นวัดวะเต็งบ่แม่นเนาะ วัดอยู่ทางเทิงพุ่นเนาะ
ถ่ายรูปให้
มา ว้างามขนาดเลย อืม อืม
รูมคุณเหินด้วย ก็คือกับโคเรียเอาเลทแหละ
อืม
แต่แต่มันอยู่ถึงภูนี่ซิ
โคเรียเอาเลทบ่จื่อแล้วว่าเป็นจั่งใด
เอ้าโคเรียเอาเลทไต้หวันนะก็ชื่อจังไหน
เออไต้หวัน
เออ ก็เป็นกว้างๆกันเลย
ไต้หวันเอิ้นว่าโคเรียเอาเลทว่าเอิ้นว่าหยังวะ
ไม่ของเราบอก
โกเรีย นี่ทุกคนบนขึ้นสกาย สกายเวย์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางเทิงไปขึ้นเคเบิลคาร์กัน แล้วเราลงมาจังมาเลาะ ยังบ่เปิด
เดียว
เรามีแต่ไปขึ้น
ที่ใครมาอากาศแบบซีเรียส
เออจักองศาวะเนาะ นั่นมันอยู่เทิงภูเด้
ที่สี่ How is the weather in Genting Highland Thailand ใช่ไหม
ไปทุกคนเราจะไปขึ้น กระเซ้ากันเลย เคเบิลคาร์ ขึ้นไปอีกวะอีกชั้นหนึ่ง
ก็มีล้อเด็กน้อยนะ
แม่สกายคาวาน่าต้องขึ้นไปอีกบันหนึ่ง เอาเลทไงดีเว้ย
ก็เนี่ยแต่เป็นคราบนมไหลตอน
อืม ไปขึ้นเนี่ย อืม คักเลยแมันบ่ ฟ้าคุณนะ อาวาน่าสกายเซ็นทรัล
นี่กินไปเจอแล้วก่อน
หิวข้าววะ
แล้วก็หิวแล้วหิวน้ำ
นะน้ำเต้าหู้ยังเหลือเนี่ยอันหนึ่ง มันมีคิมบับพร้อมเต็ง เอาบ่
กินอะไรกินน้ำกัน
ไป
เอาไหม เอาน้ำตุกนึงนะ
อาหารก็โอเคอยู่นะ สิบห้าริงกิตก็ห้าสิบปลายพันเต็งมีเกี๊ยวน้ำเต็งเด้เจ้าอยากเกี๊ยวกว่าสิบริงกิตเต็ง เกี๊ยวสิบริงกิต
น้ำน้ำจะนี่สาว
ไป อืม อืม เฮ้ยกินฟรีทุกคน อือหือ